อุ๊ย มดดำถามนาฟตรงๆเรื่องอาร์ต พศุตม์ แถมลั่นถึงผู้ชายอีกคน แม่ขยี้ต่อ ถามตรงๆแบบนี้ ก่อนหน้านี้กับประเด็นร้อนที่นาฟ ฉัตรธนันออกมาขอโทษไม่รู้ว่าพศุตม์บานแย้ม หนุ่มรุ่นพี่ที่ตนชอบตั้งแต่ 10 ขวบตอนนี้เขามีแฟนแล้ว ล่าสุดสาวนาฟออกรายการแหลกแดกดึก EP 28 มีบางช่วงบางตอนพิธีกรชื่อดังมดดำคชาภา ขอถามตรงๆต่อหน้าว่า นี่ถามจริงๆเหอะ แพทกับนาฟมันสนิทกันจะตาย นึกไงหิวอาร์ต มึงเป็นอะไรนาฟ มึงมีแฟนอยู่ วันนั้นกูเจอมึงไปตามเขาอยู่ไม่ใช่หรอ ผู้ชายคนนั้นมึงไม่เอาแล้วหรอ สาวนาฟถึงกับหัวเราะออกมาพร้อมบอกว่า อันนั้นคือแม่แฟนเก่าไง เขาเอ็นดูเราเลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นแฟนเก่าที่กำลังเป็นเพื่อนกันมากกว่า ถามต่อว่าไม่รู้หรอว่าเขามีหรือไม่มีอ่ะ กูว่ามันสร้างข่าว นาฟบอกต่อว่าหนูไม่รู้จริงๆแม่ คือที่เขาพูดถ้าหนูรู้หนูไม่กล้ายุ่ง พอคนจับจิ้นและมีแท็กไปก็อ้าว ผู้จัดการเขานี่หว่า หนูไม่รู้หนูขอโทษ ทางด้านม้าอรนภาบอกต่อว่าเขาอยู่มาตั้งชาติหนึ่งแล้ว มดดำบอกต่อว่าเขาอยู่กันมานานแล้ว นาฟบอกต่อว่าหนูไม่รู้เขาให้สัมภาษณ์ในรายการพี่แพทเขาบอกโสด